ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS วันนี้พบกันอีกครั้งในหัวข้อ
เงียบ แต่คนเกรงใจ พูดน้อย แต่ได้มาก คนบางคนไม่ต้องพูดสักคำ แต่ทำไมทั้งห้องกลับเกรงใจเขา และนี่คือจิตวิทยาที่คุณต้องรู้ ลองนึกภาพคนหนึ่งในห้องประชุม เขาไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้แย่งออกความเห็นตลอดเวลาแต่ทุกครั้งที่เขาขยับปากทุกคนจะเงียบและตั้งใจฟังเพราะทุกคำที่ออกมามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ นี่แหละ พลังของคนที่เงียบแต่คนเกรงใจ ในโลกที่เสียงดังคือเรื่องปกติ ในสังคมที่ใครพูดเยอะกว่ามักถูกมองว่ามีอำนาจ มีคนบางประเภทที่ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องเอะโวยวาย แต่กลับดึงสายตาและความเคารพจากผู้คนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือ คนที่รู้จักใช้ความเงียบให้เป็น และพูดให้น้อยแต่คม ความเงียบไม่ใช่การไร้ตัวตน ความเงียบไม่ใช่การอ่อนแอ แต่ความเงียบคือการเลือกจะไม่เปลืองพลังไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า และรอจังหวะที่ดีที่สุดเพื่อให้คำพูดนั้นสร้างอิทธิพลสูงสุด ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคนที่พูดน้อยถึงได้มากกว่า ทำไมความเงียบถึงทำให้คนเกรงใจ และคุณจะใช้หลักจิตวิทยานี้ยังไงให้ดูฉลาดน่าค้นหา และมีพลังในสายตาผู้อื่น พร้อมตัวอย่างและเทคนิคที่คุณเอาไปใช้ได้จริงตั้งแต่วันนี้ บทที่หนึ่ง ความเงียบคือสัญญาณของอำนาจภายใน ในโลกทุกวันนี้เรามักถูกสอนว่า ต้องพูดต้องแสดงออกต้องแสดงความคิดเห็นให้มาก เพื่อให้คนเห็นคุณค่าเรา แต่ในความเป็นจริงบางครั้งการพูดให้น้อยลงกลับทำให้เราได้มากกว่า หนึ่ง ความเงียบไม่ใช่การไม่มีอะไรจะพูด แต่คือการเลือก ความเงียบที่ทรงพลังไม่ได้มาจากการไม่รู้จะพูดอะไร แต่เกิดจากการเลือกว่าจะไม่พูดทุกอย่างที่คิดออกทันที คนที่มีอำนาจในตัวเองเข้าใจว่าทุกคำพูดคือพลังงาน และเมื่อปล่อยออกไปแล้วมันจะไม่มีวันย้อนกลับ พวกเขาจึงระมัดระวังและเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่คุ้มค่ากับการใช้พลังนั้น ลองเปรียบเทียบ คนธรรมดา เหมือนเอาน้ำไปสาดเล่นใครผ่านมาก็เปียก แต่ก็หมดเปลืองโดยไม่จำเป็น คนที่มีอำนาจเงียบ เหมือนเก็บน้ำไว้รอเวลาที่เหมาะแล้วเทรดเดียวเต็มแก้วทำให้คนจำได้ สอง ความเงียบคือการควบคุมสนามพลังของตัวเอง ในเชิงจิตวิทยาเมื่อคุณนิ่งคนรอบข้างจะเริ่มคาดเดาว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และการคาดเดานี้เองที่สร้างแรงดึงดูดและความเกรงใจ เพราะความไม่รู้ทำให้คนรู้สึกระวังตัวมากกว่าการที่คุณเปิดเผยทุกความคิด ตัวอย่างชัดมากคือในวงการธุรกิจ เคยสังเกตไหมเวลามีการเจรจาคนที่นั่งฟังเงียบๆมักเป็นคนที่ตัดสินใจได้จริง และทุกคนจะระวังคำพูดของตัวเองต่อหน้าเขา เพราะความเงียบของเขาทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขากำลังประเมินอยู่ และนั่นคือพลังที่มองไม่เห็น สาม ความเงียบช่วยให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก ลองคิดถึงสองสถานการณ์นี้ คนที่พูดทั้งวันแสดงความคิดเห็นตลอด เวลาเวลาพูดประเด็นสำคัญคนอาจไม่ได้ใส่ใจมาก เพราะชินกับการได้ยิน คนที่ไม่ค่อยพูดแต่พอพูดที ทุกคนหยุดฟัง เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าคุณพูดแปลว่ามันสำคัญจริง เหมือนนักดนตรีที่ไม่ได้ตีฉาบตลอดเพลง แต่รอจังหวะสุดท้ายแล้วตีดัง ปั้งเพียงครั้งเดียวแต่ทำให้ทั้งเพลงสมบูรณ์และคนจำได้ สี่ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาไม่ค่อยคุยเล่นไม่โต้เถียงเรื่องไร้สาระ และไม่พูดขัดจังหวะใคร แต่เมื่อถึงเวลาประชุมเขาจะพูดเพียงหนึ่งถึงสองนาที แต่เต็มไปด้วยข้อมูลสรุปชัดเข้าเป้า ผลคือหัวหน้าให้ความเคารพ และเพื่อนร่วมงานมักขอคำปรึกษา เพราะรู้ว่าทุกคำจากเขามีค่า
Five.
ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ ดูน่าเกรงใจ คนจะไม่กล้าพูดล้อเล่นเกินขอบเขต หรือพูดจาดูถูกง่ายๆ เพิ่มความน่าเชื่อถือ ทุกประโยคที่คุณพูดจะถูกจดจำ เพราะมันไม่ถูกเจือจางด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็น ลดความขัดแย้ง เพราะคุณไม่ตกหลุมยั่วยุไม่โต้ตอบทันทีทำให้หลายปัญหาสงบลงเอง ดูฉลาดและน่าค้นหา คนมักสงสัยว่าคุณคิดอะไรอยู่และยิ่งอยากรู้จัก สรุปสั้นๆของบทนี้ ความเงียบที่ทรงพลังคือความเงียบที่เกิดจากการเลือกและการควบคุมตัวเอง เมื่อคุณฝึกพูดน้อยลงแต่เลือกให้คมขึ้นคุณจะสร้างอำนาจเงียบที่คนรอบข้างสัมผัสได้โดยไม่ต้องอธิบาย บทที่สอง ใช้ความเงียบสร้างความน่าเกรงใจในสถานการณ์ตึงเครียด ความตึงเครียดเป็นเหมือนเวทีทดสอบว่าคุณคุมตัวเองได้แค่ไหน ในช่วงเวลาแบบนั้นคนส่วนใหญ่มักเสียศูนย์บางคนโต้กลับทันทีบางคนตะโกนเสียงดังเพื่อยืนยันจุดยืนแต่ความจริงแล้ว คนที่นิ่งและเงียบกลับเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุด หนึ่ง ความเงียบเป็นเครื่องมือหยุดเกมของคู่ตรงข้าม เวลามีคนตั้งใจยั่วยุคุณเขาคาดหวังให้คุณตอบโต้ เพราะยิ่งคุณโต้เร็วเท่าไหร่คุณยิ่งเล่นตามเกมเขามากเท่านั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบ เกมจะหยุดทันทีเพราะเขาไม่มีสิ่งให้ต่อยอด ตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าใครพูดเหน็บแนมต่อหน้าแล้วคุณเงียบมองตาเฉยๆไม่ตอบ ภาพที่คนอื่นเห็นคือคุณไม่สะเทือน และนั่นทำให้คู่ตรงข้ามรู้สึกเสียหน้าเอง ตรงกันข้ามถ้าคุณสวนทันทีอารมณ์จะพาให้เรื่องบานปลาย สอง ความเงียบคือการสร้างช่องว่างของพลัง ในจิตวิทยาการสื่อสารมีสิ่งหนึ่งเรียกว่า power pause หรือช่องว่างแห่งพลัง หมายถึงช่วงเวลาสั้นๆที่คุณเลือกจะไม่ตอบสนองทันที ในการประชุม ถ้าคุณเงียบ สามถึงห้า วินาทีก่อนตอบคำพูดคุณจะฟังดูมีน้ำหนักขึ้น ในการทะเลาะ ความเงียบทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณกำลังประเมินสถานการณ์ไม่ใช่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ เหมือนนักหมากรุกที่ไม่รีบเดินหมากเพราะทุกคนรู้ว่าเขากำลังคิดแผนใหญ่ สาม เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่โกรธแล้วตอบทันที เหมือนเอาน้ำมันไปสาดกองไฟ คนที่โกรธแล้วเงียบ เหมือนเอาผ้าเปียกคลุมไฟไว้ไฟอาจคุกรุ่นอยู่ข้างในแต่ไม่มีออกซิเจนให้ลุกโชน ความเงียบคือการตัดออกซิเจนจากไฟแห่งความขัดแย้ง สี่ เทคนิคใช้ความเงียบในสถานการณ์ตึงเครียด
One.
หายใจช้าๆและมองตา ทำให้คู่ตรงข้ามรู้ว่าคุณไม่เสียศูนย์ สอง ใช้ภาษากายมั่นคง หลังตรงคางเชิดเล็กน้อยมือวางนิ่ง สาม รอจังหวะตอบกลับอย่ารีบให้คู่สนทนาเป็นฝ่ายรู้สึกพูดมากเกินไปจนเสียจังหวะเอง สี่ ใช้คำสั้นๆตัดบท ถ้าจำเป็นต้องพูดใช้ประโยคสั้นเช่นอืม เข้าใจแล้วหรือไว้ค่อยว่ากัน ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ คู่ตรงข้ามจะรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าในเกมอารมณ์ คนรอบข้างจะมองว่าคุณมีวุฒิภาวะสูง และไม่ใช่คนที่ใครจะมาลองของง่ายๆ สถานการณ์ร้อนแรงจะคลี่คลายเร็วขึ้นเพราะคุณไม่เติมเชื้อไฟ สรุปบทที่สอง ความเงียบในสถานการณ์ตึงเครียดไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่มันคือการเลือกไม่ให้ใครดึงคุณลงไปเล่นในสนามที่เขาได้เปรียบ ยิ่งคุณเงียบอย่างมั่นคงมากเท่าไหร่คุณยิ่งดูน่าเกรงใจมากขึ้นเท่านั้น
บทที่สาม
พูดน้อยแต่ให้ได้มาก ถ้าความเงียบคืออำนาจภายใน การพูดน้อยแต่ได้มากคือการใช้กระสุนเพียงไม่กี่นัดแต่เข้าเป้า นี่คือศิลปะที่ผู้นำนักธุรกิจ หรือแม้แต่นักการทูตหลายคนใช้เป็นประจำ หนึ่ง ทำไมพูดน้อยถึงได้มาก คนเรามีแนวโน้มให้ความสำคัญกับสิ่งที่หายาก ถ้าคุณพูดทุกเรื่องความคิดของคุณก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคุณพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและทรงพลังทุกคำจะกลายเป็นของมีค่าในสายตาคนฟัง เปรียบเหมือนเครื่องเพชร ถ้ามีอยู่เต็มถนนมันก็ไม่มีราคาแต่เพราะมันหายากจึงมีคุณค่า สอง เลือกยิงเฉพาะคำที่เข้าเป้า คนที่พูดน้อยแต่ได้มากมักมีสามขั้นตอนก่อนเปิดปาก หนึ่ง ฟังให้จบ ฟังทุกมุมมองก่อน สอง ประเมิน ตัดสิ่งไม่จำเป็นออก สาม ตอบตรงจุดไม่กวนไม่ฟุ้ง ตัวอย่างในที่ประชุม แทนที่จะพูดแทรกทุกประโยค คุณฟังให้ครบแล้วพูดสรุปสั้นๆ เช่น ถ้าผมเข้าใจถูกเรามีสองทางเลือก และนี่คือข้อดีข้อเสียของแต่ละทาง เพียงประโยคเดียวอาจทำให้ทั้งทีมเห็นภาพและตัดสินใจได้ทันที สาม ใช้คำที่ทรงพลังแทนคำที่เยิ่นเย้อ คำพูดบางคำมีพลังทางจิตวิทยาสูง เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกคนฟัง เช่นคำว่า สำคัญทำให้คนสนใจ โอกาสทำให้คนอยากฟังต่อ ชัดเจน ทำให้คนรู้สึกมั่นใจในตัวคุณ พูดให้น้อยแต่แทรกคำที่ทรงพลังจะทำให้คุณดูเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไร สี่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงนักแม่นปืน คนที่ยิงทุกนัดโดยไม่เล็ง เสียงดังแต่ไม่โดนเป้า คนที่เล็งนานแล้วยิงเพียงนัดเดียว เงียบแต่ทุกนัดเข้าเป้า การพูดก็เช่นกันคุณไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่พูดต้องโดนใจหรือเปลี่ยนเกม ห้า เทคนิคฝึกพูดน้อยแต่ได้มาก หนึ่ง คิดก่อนพูดเสมอ ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นไหม สอง ใช้ประโยคสั้นคนฟังจดจำง่าย สาม ตัดคำซ้ำซ้อนเช่นแทนที่จะพูดว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ ให้พูดว่าผมมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ สี่ สรุปท้ายหลังพูดจบให้ปิดด้วยประโยคสรุปที่ชัด หก ผลลัพธ์ที่ได้ คนจะฟังคุณมากขึ้นเพราะรู้ว่าคุณไม่พูดพร่ำเพรื่อ คุณจะดูฉลาดและมีความมั่นใจ คุณจะสร้างอิทธิพลในการสนทนาได้แม้พูดเพียงไม่กี่ประโยค สรุปบทที่สาม การพูดน้อยแต่ได้มากคือการเลือกใช้คำพูดเหมือนอาวุธ เล็งให้ชัดแล้วยิงเพียงนัดเดียวแต่เปลี่ยนทั้งเกม บทที่สี่ภาษากายของคนเงียบแต่เกรงใจ มีประโยคในวงการจิตวิทยาที่น่าสนใจว่า คนเราตัดสินกันในสามวินาทีแรกโดยที่ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย และสิ่งที่คนใช้ตัดสินก็คือภาษากายของคุณการยืน การนั่งการมองตาท่าทางแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน ดังนั้นถ้าคุณอยากเงียบแต่ยังทำให้คนเกรงใจคุณ ต้องเข้าใจศิลปะของภาษากายที่สื่อพลังและความมั่นคง หนึ่ง การยืนและการนั่งอย่างมั่นคง อย่ายืนตัวห่อ เพราะมันสื่อถึงความไม่มั่นใจ หลังตรงไหล่ผายเล็กน้อย เป็นท่าที่ดูสง่าและแสดงถึงความพร้อมควบคุมสถานการณ์ นั่งมั่นคงไม่ขยับมือเท้าบ่อย การขยับมากเกินไปทำให้ดูประหม่า ตัวอย่างให้เห็นภาพ ลองนึกถึงผู้บริหารที่เดินเข้าห้องประชุมอย่างช้าๆ มั่นคง แม้ยังไม่พูดอะไรแต่ทุกคนหันมามอง ตรงกันข้ามถ้าเดินเร่งรีบทำท่าเกรงคนจะรู้สึกว่าคุณไม่มีอำนาจควบคุมตัวเอง สอง การใช้สายตา สายตาเป็นภาษากายที่ทรงพลังที่สุดสำหรับคนเงียบ มองตรงพอดีไม่จ้องจนเกินไปแต่ก็ไม่หลบตา ใช้สายตาฟังเวลาฟังใครให้สบตาและพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อสื่อว่าคุณกำลังให้ความสำคัญ ใช้ความเงียบคู่กับสายตา บางครั้งการมองนิ่งๆ สองถึงสาม วินาทีก่อนพูดจะทำให้คำพูดคุณดูมีน้ำหนักขึ้นหลายเท่า เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนนักล่าที่เพียงจ้องจากไกลๆก็ทำให้เหยื่อหยุดเคลื่อนไหวเพราะรับรู้ถึงพลังนั้น สาม การควบคุมสีหน้า ไม่ทำหน้าหงุดหงิดง่ายๆเพราะมันเปิดช่องให้คนอื่นรู้ว่าคุณกำลังถูกกระทบ เก็บสีหน้าเป็นกลาง ใช้รอยยิ้มเล็กน้อยในจังหวะที่เหมาะสมเพื่อแสดงความเป็นมิตรแต่ไม่เปิดช่องให้ล้ำเส้น เลี่ยงสีหน้าต้องการพิสูจน์ตัวเอง เพราะจะทำให้คุณดูเหมือนพยายามมากเกินไป สี่ การเคลื่อนไหวที่มีจังหวะ คนที่เงียบแต่เกรงใจมักไม่เคลื่อนไหวแบบรีบเร่งหรือสะดุ้ง เดินช้าแต่มั่นคง หยิบวางของอย่างมีสติ ไม่ขยับพร่ำเพรื่อ เหตุผลทางจิตวิทยา การเคลื่อนไหวที่มีจังหวะและมั่นคงทำให้สมองของคนมองรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ และนั่นคือหลักฐานของความน่าเกรงใจ ห้า ผลลัพธ์ของภาษากายที่มั่นคง คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีพลังแม้ไม่พูด ลดโอกาสที่ใครจะมาทำตัวล้ำเส้น สร้างภาพลักษณ์มืออาชีพและน่าเชื่อถือ ทำให้คำพูดเพียงไม่กี่คำของคุณดังมากกว่าคนที่พูดตลอดเวลา สรุปบทที่สี่ ความน่าเกรงใจไม่ได้มาจากน้ำเสียงหรือคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากภาษากายที่บอกว่าคุณควบคุมตัวเองและสถานการณ์ได้ เมื่อคุณนิ่งเงียบและใช้ภาษากายที่มั่นคงคนจะสัมผัสได้ถึงพลังของคุณทันที บทที่ห้าความเงียบที่ทำให้คนอยากฟังคุณมากขึ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังรอบตัวเสียงโซเชียลมีเดียเสียงถกเถียงเสียงคนแย่งกันพูด ความเงียบของคุณอาจกลายเป็นสิ่งที่ดังที่สุด แต่เงียบแบบที่ทำให้คนอยากฟัง มันไม่ใช่การปิดปากเฉยๆ มันคือการเงียบอย่างมีเจตนา และใช้เงียบเป็นเครื่องมือสร้างคุณค่าให้คำพูดของคุณ หนึ่ง เงียบเพื่อฟังอย่างแท้จริง หลายคนฟังเพียงเพื่อรอจังหวะพูดแต่ถ้าคุณฟัง เพื่อตั้งใจเข้าใจคนจะรู้สึกว่าคุณให้พื้นที่และให้คุณค่ากับเขา เวลาคนพูดให้พยักหน้าเล็กน้อย จดจำคำสำคัญที่เขาพูดแล้วหยิบมาใช้ตอนตอบ ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้แค่เงียบแต่คุณอยู่กับเขา ผลลัพธ์ คนจะรู้สึกสบายใจและเปิดใจกับคุณมากขึ้น และเมื่อถึงเวลาคุณพูดพวกเขาจะฟังเต็มที่ สอง เงียบเพื่อสร้างแรงดึงดูด มีเทคนิคหนึ่งในงานเจรจาที่ใช้ได้ผลเสมอคือเว้นจังหวะเงียบหลังจากพูดประโยคสำคัญ ประโยคสำคัญเว้นเงียบ สองถึงสาม วินาที ความเงียบนี้บังคับให้คนซึมซับสิ่งที่คุณพูดและรอให้คุณพูดต่อ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนหนังดีๆที่มีฉากเงียบก่อนเหตุการณ์สำคัญความเงียบนั้นทำให้เหตุการณ์ที่จะเกิดต่อไปดูมีน้ำหนักยิ่งขึ้น สาม เงียบเพื่อควบคุมสถานการณ์ ความเงียบเป็นอาวุธในสถานการณ์กดดัน เวลามีคนพยายามยั่วยุถ้าคุณไม่ตอบโต้ทันทีแต่เงียบและมองเขานิ่งๆจะทำให้เขาสับสนและเสียจังหวะ ความเงียบที่มั่นคงแสดงว่าคุณไม่ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของเขา เหตุผลทางจิตวิทยา สมองคนจะตีความความเงียบในสถานการณ์กดดันว่าเขามีบางอย่างที่ฉันไม่รู้ นั่นทำให้คุณดูเหนือกว่าโดยไม่ต้องพูด สี่ เงียบเพื่อให้คำพูดมีค่า ถ้าคุณพูดตลอดเวลาคนจะไม่รู้ว่าประโยคไหนสำคัญ แต่ถ้าคุณพูดเฉพาะเวลาจำเป็นคำพูดของคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คนตั้งใจฟัง เช่นในที่ประชุมคุณพูดเพียงสองสามครั้ง แต่ทุกครั้งคือการสรุปและชี้ทางออก คนจะจำได้ว่าคุณพูดน้อย แต่พูดทีไรเปลี่ยนเกมทุกครั้ง ห้า ผลลัพธ์ของความเงียบแบบมีเจตนา คุณจะกลายเป็นคนที่คนรอฟังไม่ใช่คนที่ต้องแย่งพูด คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า คุณจะดูฉลาดน่าเกรงใจและน่าค้นหา ความเงียบของคุณจะกลายเป็นแบรนด์ส่วนตัวที่ทำให้คนจำคุณได้ สรุปบทที่ห้า ความเงียบที่ทรงพลังไม่ใช่การปิดปากเพื่อหลบเลี่ยงแต่เป็นการเงียบเพื่อให้ทุกการกระทำและทุกคำพูดของคุณมีน้ำหนักและส่งผลลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังรอบตัว คนที่เงียบไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้คนได้ยิน แค่ยืนอย่างมั่นคงมองด้วยสายตาที่มีพลัง และพูดในเวลาที่เหมาะสม คำพูดของคุณจะดังกว่าทุกเสียงในห้อง จำไว้ความนิ่งของคุณคือพลังที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ และเมื่อคุณควบคุมตัวเองได้คุณก็จะควบคุมทุกสถานการณ์รอบตัวได้ หากวันนี้คุณอยากเป็นคนเงียบแต่คนเกรงใจ เริ่มจากการควบคุมอารมณ์ตัวเอง เพราะเมื่อคุณเอาชนะตัวเองได้ ไม่มีอะไรที่คุณเอาชนะไม่ได้อีกแล้ว ขอบคุณ ที่เข้ามาฟังคลิปจากช่อง THIS TOO SHALL PASS ที่นี่ เราส่งต่อข้อคิดและพลังใจให้คุณก้าวผ่านทุกเรื่องยาก และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า หากบทความนี้มีคุณค่าและช่วยคุณได้บ้างในวันนี้ ฝากกดติดตามช่อง THIS TOO SHALL PASS ด้วยนะครับ ขอให้คุณพบความสงบในทุกวันที่วุ่นวาย และให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างอ่อนโยนครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความถัดไป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ